32 ธันวาปีก่อน ผู้หญิงกับผู้ชายบางคู่ก็พอดีกัน แต่บางครั้งผู้หญิงกับผู้ชายก็ไม่เข้าใจกัน เพราะคนบางคนชอบทำตามใจตัวเองแบบ
สุดๆ
ที่โทรออกอะ เบอร์เรานะ
เราไม่ได้ขอ
เอานะเธอขอเราให้อะปลายทางมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
เดี๋ยวนะนายแกมึงเป็นใคร
ถ้าไม่จำเป็นอะหลัง4 ทุ่มอย่าโทรมานะ
พ่อ
ยมมึงไม่เอากูขอนะ ผู้ชายแบบนี้อะโลกส่วนตัวมันเยอะมึงอะเอามันไม่อยู่หรอก
ทั้งวงมีคนเดียวเนี่ยเหรอ
มี2 คนครับเป็น duo band ครับ
แต่งตัวเนี่ยแล้วรองเท้าก็ใส่คนละสีเนี่ยนะ
มันเป็นสไตล์ครับ
หมายความว่ายังไง
ผมเป็นอินดี้ครับผมทำตามใจตัวเองไม่ทำตามใจใครผมไม่เน้นขายครับ
ไม่เน้นขายสบายแล้วล่ะกู
พ่อเจอสาวมาเห็นแล้วหัวใจเต้นแรง
ไปซ้ำเขามาหรือยัง
เพิ่งเจอเขาจะไปคิดอย่างนั้นได้ไง
ทำไมไม่ซ้ำเราลูกการซ้ำกันเนี่ยมันเป็นศิลปะไปกลับไปซ้ำเขา
ป้าไอ้เขมไม่ได้อยากได้ร่างกายเขาหรอก
กูอยากได้วะ
นั่นไง
คนเตะทั้งพ่อทั้งลูกอะ
แกเคยเจอคนที่มันแบบแปลกจนแกต้องคิดถึงมาวะ
มึงคิดถึงมัน มึงมันเลวอีผู้หญิงใจง่ายอีชายร่างกายเปลืองมึงทอดสะพานให้มัน
ฮะอะไรของมึงเนี่ย
คือ ว่าจะชวนกินข้าวอ่ะ
ฉันขี้เกียจไปอ่ะนายไปเหอะ
เราไม่ได้ชวนไปไหนเราชวนกินข้าวเราทำข้าวมาเองกล่องหนึ่งให้เราอีกกล่องหนึ่งให้เธอไง
แม่หนูว่ามันเกินไปแล้วนะ
เกินไปยังไง
เกินมาคนหนึ่ง
คุณจะฝากของไว้เพื่อนเขาหน่อยได้ปะ
เอาอะไรวะ
เข็มกัดรูปหัวใจ เขาคือคนที่พอดีสำหรับกูนะเว้ยฮะ โคตรอยากเจอเลยอ่ะกูอยากโดนอ่ะ
เฮ้ย
อาจารย์แนะแนวแนะนำให้ไปบวชใครไม่เข้าใจ ก็ไม่เป็นไร แค่เธอเก็ตฉันก็โอเคละ
เราจะมาบอกเธอว่าถึงหน้าตาเราจะหล่อสู้ไม่ได้อะ แต่หัวใจเราอะ หล่อมาก
ฮะ
สุดเขตสเลดเป็ด
คนนู้นก็เรียกเด็กแว้นคนนี้ก็เรียกเด็กแว้นทีหลังอย่าเรียกว่าเด็กแว้นกูคือวีรบุรุษนักบิดเว้ย
แต่ผู้หญิงก็ยังเป็นสกอยอยู่เหมือนเดิมไม่ใช่เหรอ
อย่าเรียกสกอยเว้ย
แล้วให้เรียกว่าอะไรครับ
พริตตี้รองเท้าแตะ
แล้วคุณจะหลงรักคนที่ใช้หัวใจพูด
ขอของขวัญได้3ข้อนะคะ
ค่ะ
ข้อแรกอยากได้อะไรว่ามา
ขอคิดดูก่อนได้ไหมคะ
แล้วข้อ2อ่ะ
ข้อแรกหนูยังไม่ได้ขอเลยนะคะ
อ้าว ก็น้องขอคิดแล้วนี่
เฮียรวมด้วยเหรอเนี่ยพี่คะถ่ายมิวสิกวิดีโอฉากรักหนูต้องทำยังไงบ้างคะ
พระเอกจะเดินเข้ามาคุยกันตามบทพระเอกก็ก้มจูบนางเอก
จูบกันด้วยเหรอคะ
ใช่
พระเอกเป็นใครอะคะ
นั่นไงมาแล้ว
พี่คะจะให้จูบหลอกๆหรือว่าเนื้อปากชนกันคะ
จูบจริงเลยดิ
อ้าวลุกสิเฮ้ย งานเป็นงานแยะๆบ้าง น้องรู้พี่โดนบังคับมาใช่ไหมล่ะจริงๆแล้วอะถ้าพี่เลือกได้พี่คงเลือกไม่จูบน้องใช่สิใครจะอยากจูบผู้หญิงไม่สวยแบบนี้ล่ะแต่น้องอยากจะบอกพี่นะถึงน้องจะเป็นคนหน้าตาไม่สวยแต่หัวใจน้องอะ สวยมาก
ทำไมน้องไม่พูดแบบนี้กับพี่ตั้งแต่วันนั้นน่ะ ไม่งั้นพี่คงจูบน้องไปแล้วล่ะ คัดเดี๋ยวพี่
ไปเรื่อยๆพี่หนูไม่รีบ
30 ธันวาคมนี้เตรียมรับความสุขแบบสุดขอบ
ซื้อรถมากว่าครึ่งปีไม่มีท่าทีที่อยากล้างรถวันนี้อารมณ์ไม่ดีเอามันทันทีทั้งหมดจดล้างแค่ครึ่งคันเองเราฝนมันตั้งเขาทำท่าจะตกแอบคิดว่าคงไม่หนักแค่ตั้งเข้ามาไม่น่าจะตกล้างเสร็จขับรถออกมาแต่มันเยอะไปจ้า
มันตก
โอ๊ยเยอะไปไหม ไม่สบายก็เลยไปหาหมอตัวเสร็จนั่งรอ
ท่าทางจะหนัก
จะมะเร็งโรคตับโรคไตหรือจะไข้หวัดใหญ่
เราก็อยากรู้นะ
เจาะเลือดตรวจฉี่อุจจาระวัดไข้ด้วยนะ
โดยไม่ได้ตั้งหลัก
หนึ่งที่รอผลตรวจมาค่ายา1,500
ราคาไม่หนัก
พอถึงช่องรับถุงเปิดยาฮ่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 า
เฮ้ยพาราเป็นหลัก
เอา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 โอ้ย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 เอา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 โอ้ย เอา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 โอ้ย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 เอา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 โอ้ย